ขับรถอยู่บนถนนสาย Great Ocean Road นะคะ มี ocean อยู่ข้างๆ แต่วันนี้โชคร้ายอีกแล้ว เพราะว่าฟ้าปิดมากๆเลย ขาวไปหมดเลยแต่ยังดีที่ฝนมันไม่ตกใส่เรา อืม ทางมันก็หยิกๆอย่างเงี้ย โอ๊ย มึนหัวด้วยอ่ะ เขาบอก อะไรอ่ะ ไม่เห็น ocean แล้วอ่ะ ทำไงเนี่ย อ๋อ ocean อยู่ตรง มันก็หยิกหยิกหยิกอยู่ริมทะเลนะคะ เห็นทะเลบ้าง ไม่เห็นทะเลบ้าง แต่จุดหมายต่อไปของเราก็คือ ไปฟาร์มเบอร์รี่ เพื่อไปเก็บพวกเบอร์รี่ต่างๆ เราแยกออกจากเส้น Great Ocean Road มาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อมาเที่ยวฟาร์มเบอร์รี่ ชื่อว่า Gentle Annie มันจะเป็น โอ้ รถเยอะเลยนี่ ทำไมเราขับมาไม่มีรถสักคันหนึ่ง ปรากฏว่า <laughs> ข้างในรถเยอะนะ
อุ้ยจักรยาน
นี่ไงมีฟาร์มเบอร์รี่ต่างๆ ให้คนเข้าไปดูได้ อาจอดใต้ต้นนี้เลยป๊าป๊า
สวยมาก
ดูร่มรื่นเนอะที่ขับมามันแห้งแล้งมากเลยเนอะ
ใช่ใช่ไม่น่าเชื่อ
อยู่ดีๆหุบนี้เขียวเฉยเลยตลกมาก Gentle Annie Farm นะคะ เป็นฟาร์มเบอร์รี่ มีเบอร์รี่ต่างๆ มากมายหลายแบบมาก แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ boysenberry ไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นอะไรบ้าง สตรอเบอรี่
อุ้ม
สตรอเบอรี่อยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ ปลาแมลงวันเกาะที่กองปลา
กล้ามาแล้วนะคะ ก็เบอร์รี่ในนี้มีเบอร์รี่อะไรก็ได้ ก็เก็บแล้วก็ใส่แล้วว่ามาจ่ายเงินข้างหน้า สิบกิโลละสิบห้าเหรียญ โดยที่ทุกเบอร์รี่ยกเว้นราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่จะกิโลละยี่สิบเหรียญ แต่มันไม่ค่อยมีไปกับอีกบนะไปให้ไปเก็บตรงอีกบแดงๆเด็ดออกมาเด็ดแล้วเหรอ
นี่
เอาแดงๆลูกมันเปลืองตังค์ นี่ตรงนี้เป็นเบอร์รี่ต่างๆนะคะ อันนี้เห็นว่า Marionberry อันนั้น boysenberry มีหลายแบบ แล้วก็เนี่ยดูลูกมันเป็นอย่างนี้ป่ะป๊า
ห้ามยิ้มให้เห็นฟัน
เฮ้ย กบชายใหม่ที่เห็นฝั่งลูก กบช่วยจับสื่อแล้วกัน
โอ้ยเอาวางไปลูก
ให้มันอยู่เฉย
ว่าอย่างนี้
อันนี้คือแอปเปิลค่ะ เอ้ยยังเด็ดไม่ได้นะคะลูก มันยังเล็กอยู่ คือตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูแอปเปิล แอปเปิลมันยังเล็กอยู่ ตอนนี้เหลือเป็นพวก
ไม่ได้เนาะ
มันยังเล็กอยู่น้องพิมเห็นไหมปกติแอปเปิลต้องลูกใหญ่แค่นี้ใช่ไหมนี่ยังเล็กอยู่อะลูก แมลงวัน แมลงวันมีเข้าจมูกอ่ะ คือจะบอกว่า ฟาร์มเบอร์รี่ที่นี่แปลกมากค่ะ มันหนาวนะ แต่ว่ามันมีแมลงวันประมาณล้านตัวเยอะมากแล้วมันตามเกาะตลอดดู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 มันไม่ไปด้วยมันเยอะมากเลยอ่ะ นี่ยังน้อย เมื่อกี้มันเกาะที่เป้แบบประมาณห้าสิบตัว แล้วมีป้าคนหนึ่งเดินอยู่มีแมลงวันเกาะ ถ้าเกิดสีดำๆมันจะเกาะเยอะรู้ว่าเนี่ยเสื้อป้าเต็มเลย มีจุดชมวิวเลยนะนี่คือ Blue Lake นะคะ Blue Lake อยู่ที่เมือง เมาท์แกมเบีย อยู่รัฐเซาท์ Australia ตอนนี้เราข้ามรัฐมาแล้ว จาก ที่เมื่อกี้วิกตอเรียก็มาเซาท์ Australia แล้วก็ Blue Lake เนี่ยเป็น ปากปล่องภูเขาไฟเก่าตรงเนี้ยมันเป็น crater เป็นปากปล่องภูเขาไฟเก่า ระเบิดมาแล้วก็ข้างล่างก็มีพวก ash พวกขี้เถ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยสะสมกันแล้วก็ปิด ปิดรูเอาไว้ แล้วก็เลยมีน้ำขังกลายเป็น Blue Lake ค่ะ Blue Lake เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะเขาบอก ในประมาณเดือน November อะไรเงี้ยมันจะมีเป็นสีเทาอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็เป็นสี blue แล้วแต่ฤดูกาล ที่นี่ที่ไหนคะน้องพริม หือ เอามาแอบในตู้เย็นทำไมอ่ะ ที่นี่ที่ไหนถ้าพิมไม่แนะนำแม่จะแนะนำเองนะนะแม่จะแยกหน้าที่นะ
ได้นะน้ำต้มเดือดแล้วนะ เออเออเออโอ้ยอย่า
ก็แม่ก็แนะนำเองสิ
เอ้า
อ่าคุณแม่
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลา
จะห้าทุ่มได้
สี่ทุ่มแล้วอ่ะเพิ่งมาถึงใกล้ๆอดิเลดชื่อเมืองเกรเนล
สี่ทุ่ม
มาเช็คอินที่โรงแรมเกรเนลโมเตลโอ้โหกว่าจะเข้ามาได้เขาปิดสามทุ่มโชคดีที่โทรมาแล้วเขารับแล้วเขาเอากุญแจออกมาให้ ตายแน่ๆอ๋อมันไม่มีหลอดลูกเขาไม่ได้ใช้ให้ใช้หลอดมันมีที่จอด มื้อสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านมื้อสุดท้ายที่ Australia ไฮโซมากค่ะเป็น มาม่ากระป๋อง
เป็นไงพี่ตุ้ย
กับ <laughs> คนละมุมหิวมาก
คนละ
หิวสุดๆ
มาม่ากับหมูหยอง
จิ๋วกินอะไรคะ หมูหยองใส่นม
หมูยองใส่นมค่ะน้องพิม เฮ้ยเมนูจิ๋วแ